อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เอริค เทนฮากเซ็งแมนยูโดนเกมโต้กลับของฟูแล่มทำพิษ เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงระบุหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่พ่ายต่อฟูแล่ม 2-1 ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดว่าเกิดจากความผิดพลาดในช่วงทดเวลาที่ดาวเตะเรดเดวิลเปิดโอกาสให้ฟูแล่มได้โต้กลับจนตะข่ายทะลุอย่างน่าตำหนิ แมนยูโชว์ฟอร์มได้ทุลักทุเลอีกตามเคยในเกมเปิดบ้านฟัดฟูแล่มและเสียประตูให้คู่แข่งก่อนในครึ่งหลังจากฝีเท้าของคาวิลบาซี่แต่แม็กควายก็ยิงตีเสมอจะว่าได้นาทีที่ 89 กระทั่งเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+7 ขณะที่ผีแดงโหมบุกหนักหมายปิดชีพผู้มาเยือนกลับกลายเป็นว่าอเล็กซ์ อิโวบี้ยิงประตูชัยให้ทีมเยือนคว้า3แต้มไปครองได้สำเร็จจากจังหวะโต้กลับ มันเป็นจังหวะที่พวกเขาได้ลูกทุ่มเรากำลังกดดันพวกเขาอยู่และเราเหลือนักเตะแค่คนเดียวในตำแหน่งที่ผิด เราสมควรจัดการกับจังหวะนั้นแบบเป็นทีมได้ดีกว่าที่มันเป็น และทำให้แน่ใจว่าทุกคนต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เราปล่อยให้พวกเขาเอาตัวรอดได้ ทั้งๆที่มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้น ทีมแสดงเห็นถึงบุคลิกภาพที่ยอดเยี่ยมจากการต่อสู้ซึ่งเราได้ประตูตีเสมออย่างสมควรและเรากำลังมองหาประตูชัย มันเป็นความผิดพลาดก่อนจะเสียประตูเรากำลังเดินหน้าคว้าชัยชนะและเราน่าจะคว้าโอกาสเอาไว้ได้ เราก็เสียกระสุนจากจังหวะที่พวกเขาบุกเข้าใส่แต่เราตอบสนองได้ดีเราจัดการกันได้ดีหลังเสียประตูก่อน จากนั้นเราก็เล่นได้ดีขึ้นคุมเกมได้และสร้างโอกาสได้ ด้วยขุมกำลังที่เรามีอยู่ในวันนี้เราสมควรชนะเกมนี้เราเริ่มต้นเกมของสองครึ่งเวลาได้อย่างเชื่องช้าเราสมควรมีความพร้อมกันตั้งแต่เสียงนกหวีดดังขึ้น มันเป็นเรื่องที่เราสมควรถูกตำหนิแต่ทีมแสดงเห็นถึงคาแรคเตอร์ที่ดีทั้งสองครึ่งเวลา ฟูแล่มโพสต์โซเชียลแฝงนัยยะแฟนแมนยูเห็นแล้วจุก สื่อโซเชียลของฟูแล่มโพสต์ข้อความที่เล่นเอาแฟนบอลแมนยูไนเต็ดถึงกับจุกอกหลังเจ้าสัวน้อยบุกคว้าชัยชนะถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาฟูแล่มทำผลงานระดับ masterpiece เมื่อสามารถบุกคว้าชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ 1-2 จากประตูชัยของอเล็กซ์ อิโวบี้ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ซึ่งผลการแข่งขันดังกล่าวนับเป็นชัยชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2003 และยังเป็นทีมแรกที่ยัดเยียดความปราชัยต่อปีศาจแดงในปี 2024 ทั้งนี้หลังจบการแข่งขัน ฟูแล่มได้โพสต์ข้อความผ่าน X ด้วยข้อความหยอกเย้าแมนยูไนเต็ดโดยมีข้อความว่าแบบนี้แหละทำไมพวกเขาจึงเรียกที่นี่ว่าโรงละครแห่งความฝัน ซิลวายกย่องลูกทีมเหมาะสมเป็นผู้ชนะหลังบุกเชือดแมนยูคารัง มาโกซิลวาผู้จัดการทีมฟูแล่มกล่าวหลังเกมที่บุกชนะแมนยูไนเต็ด 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีก มันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา แน่นอนมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมสำหรับแฟนบอลของเราที่ส่งเสียงเชียร์ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย นักเตะก็เหมาะสมกับชัยชนะ ชัดเจนว่าทีมดีที่สุดเป็นผู้ชนะในเกมนี้ พวกเราเป็นทีมที่เล่นได้ดีกว่า สร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่า ครองเกมได้มากกว่า เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่มาที่นี่และกลับออกไปพร้อมชัยชนะ ฟูแล่มรั้งอันดับ 12 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ตามหลังอันดับลุ้นพื้นที่ยุโรป 7 คะแนน โดยเหลือการแข่งขันอีก 12 เกม เกมต่อไปพวกเขาจะเปิดบ้านพบกับไบรตัน 2 มีนาคม โรมาโน่อัปเดตอนาคตทูเคิลหลังตกเป็นข่าวพัวพันกับแมนยู นักข่าวฟุตบอลชื่อดังอิตาลีออกมาเปิดเผยว่าโทมัส ทูเคิลโค้ชชาวเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกยังไม่มีความสนใจจะไปรับงานคุมแมนยูไนเต็ดหลังจบซีซั่นแต่อย่างใด มีรายงานจากเยอรมันระบุว่าโทมัส ทูเคิลจับตาดูงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและให้ความสนใจงานที่บาร์เซโลนา ผมไม่คิดว่าทูเคิลกำลังจับตามองงานเหล่านี้ เขาจะถูกดึงดูดความสนใจโดยสโมสรจากพรีเมียร์ลีกครั้ง แต่ก็เหมือนกันสำหรับงานที่บาร์เซโลนา นี่คือ2สโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันเป็นเรื่องปกติที่จะดึงดูดความสนใจ แต่แมนยูยังไม่ได้พูดคุยเรื่องสถานการณ์ของผู้จัดการทีมในตอนนี้ และบาร์เซโลนายังคงใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกคนดีที่สุด เพื่อมาทดแทนชาบี้ เอร์นันเดส ชัดเจนว่าทูเคิลกำลังรอสถานการณ์ ทูเคิลเตรียมอำลาบาเยิร์นมิวนิกหลังจบฤดูกาล หลังทำผลงานได้น่าผิดหวัง พาพลพรรคเสือใต้ตามหลังจ่าฝูงอย่างเลเวอร์คูเซ่นมากถึง 11 คะแนน และตกรอบเดเบโพคาวไปเรียบร้อย ทูเคิลถือเป็นหนึ่งในเทรนเนอร์ที่คุมทีมดังมาแล้วมากมายอาทิเช่นดอร์ทมุนด์ แปแชร์และเชลซี